สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆหนึ่งคัน คันนี้สภาพงามหนึ่งในร้อยเลยครับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนนะครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ชุดแต่งรอบคันสีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ คันนี้ดูแลดีครับ ใช้น้อยด้วยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานเน้นประหยัดนะครับ เข้าใจและใช้ ซี เอ็น จี อยู่แล้ว หรืออยากประหยัดมาทางนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ แค่ท่านศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือแถวบ้านท่านมีปั๊ม ซี เอ็น จี หรือเปล่านะครับ ท่านก็ใช้งานได้สบายใจแน่นอนนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขับประหยัดขับทนทานดูแลง่าย อะไหล่หาได้สบายใจใช้กันได้ยาวๆนะครับ ทนทานสุดๆแล้วครับ รุ่นนี้จะทรงมางามๆเลยครับ ในราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ คันนี้ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ รถสวยนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมดูได้นะครับ ไมล์แท้นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ราคาสภาพแจ่มเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบสอง ในราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ชอบก็โทรเจรจาสอบถามเลยนะครับ เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบ ซี เอ็น จี นะครับ ท่านไปปรับระบบเป็นน้ำมันล้วนก็ได้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าโดยส่วนของ Altis แล้วเนี่ยทนทานและดูแลง่ายอยู่แล้วครับ แค่ปรับจูนนิดหน่อยนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ แท็กซี่ที่ใช้ ซี เอ็น จี นี้วิ่งกันล้านกิโลนะครับ คันนี้วิ่งแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รถบ้านแท้นะครับ การันตีเลยว่ารถบ้านแท้ ห้ามถามนะครับว่าเป็นอดีตแท็กซี่หรือเปล่านะครับ รถบ้านแท้สภาพงามจัดสวยจัด ราคาน่าสนใจน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ จะสดก็ได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามเบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Dual Vvti นะครับ รถอยู่แถววัดลาดปลาดุกนะครับ นนทบุรีนะครับ ซอยวัดลาดปลาดุก นนทบุรี โทรเจรจานะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครที่ชอบสนใจอยากประหยัดนะครับ แล้วก็เข้าใจ ซี เอ็น จี นะครับ รับรองว่าสบายใจและก็ประหยัดสุดๆนะครับ คันนี้โดยรวมสวยสุดเลยครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพดีประวัติชัด ลองมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ท่านแค่สังเกตว่าแถวบ้านท่านน่ะในระยะไม่ไกลมากเนี่ยมีปั๊ม ซี เอ็น จี อยู่หรือเปล่านะครับ ท่านก็ใช้ได้แน่นอนนะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากได้ Altis ปี สองพันสิบสอง ในราคาแบบนี้นะครับ สุดคุ้มนะครับ ก็ใช้ ซี เอ็น จี ก็ได้ ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเติมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถสวยคัดแล้วเช็คแล้ว จัดทรงมาล้อแม็กงามๆยางเต็มๆ ใช้ได้ยาวนะครับ คันนี้คุ้มมากๆนะครับ ใครเน้นประหยัดเอาไปทำเงินทำงานก็ยังได้นะครับ ก็วิ่งส่งของวิ่งรับคนได้ ผมก็ใช้ ซี เอ็น จี นะครับ ใช้ ซี เอ็น จี แอล พี จี ก็ใช้ได้ปกตินะครับ โดยรวมก็ที่เขาเห็นเอาไปทำเงินกันก็ อย่างรถแบบนี้ก็ไปวิ่งรับคนรับผู้โดยสาร Grab หรือ Bolt หรือก็ไปวิ่งร่วมส่งเอกสารนะครับ แถวบ้านนี่ก็วิ่งมาส่งอยู่ทุกวันนะครับ มี ซี เอ็น จี มาเป็น Altis นี่แหละครับ ก็ใช้กันสบายครับ ดูแลง่ายทนทานสุดๆ